รู้ไหมครับว่ามนุษย์เราไม่รู้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังงานในจักรวาลมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เรามาดู ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เรารู้จักก่อนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นี้รวมไปถึงโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน ทุกอย่างที่เราเห็นรอบๆ อะตอมทุกอัน ดาวทุกดวง แล้วเรารู้ได้ไงว่าทุกอย่างที่เรามองเห็นได้เป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของจักรวาล เราก็ต้องไปดูที่กาแล็กซีที่อยู่ไกลมากๆจากเรา เมื่อเรามองไปที่กาแล็กซีที่อยู่นอกโลก เรามี สอง วิธีที่สามารถคำนวณน้ำหนักของมันได้ วิธีแรกคือการใช้แรงโน้มถ่วงจำนวนแรงของแรงโน้มถ่วงขึ้นอยู่กับน้ำหนักของของที่อยู่ในกาแล็กซี ซึ่งแปลว่าถ้าเรามองว่ากาแล็กซีนี้ขยับเร็วเท่าไหร่ หมุนเร็วเท่าไหร่ เราสามารถคำนวณได้ว่าน้ำหนักของกาแล็กซีนั้นต้องเป็นเท่าไหร่ อีกวิธีหนึ่งคือการใช้แสง วิธีนี้ก็คือการมองโดยตรงเพื่อดูว่ากาแล็กซีนี้มีสิ่งที่ปล่อยแสงออกมาเท่าไหร่ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า สอง วิธีนี้มันไม่ตรงกัน ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดว่าในกาแล็กซีพวกนี้อาจจะมีสสารบางอย่างที่ไม่สามารถสัมผัสกับแสงได้ แต่ว่ายังมีแรงโน้มถ่วง ซึ่งสสารนี้เราเรียกว่า dark matter จริงๆ แล้วเราก็มีหลายทฤษฎีที่อาจจะสามารถอธิบายได้ว่า dark matter คืออะไร แต่ว่าในตอนนี้เราแค่รู้ว่า dark matter ต้องมี property อะไร